Quick Point นโยบายสะดวกซื้อ 1 นาที เริ่ม
นโยบายของพรรคพลวัตของเรานะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราจะอาจจะมองไว้เป็น2ทางด้วยกันคือ 1 เรื่องชายแดนเรื่องเชิงกายภาพ 2 เรื่องชายขอบเรื่องคุณภาพหรือเรื่องคนเรื่องชายแดนเราเห็นชัดเจนครับว่าปัญหาต่างๆเนี่ยเข้ามารุมล้อมประเทศไทยเรามีเรื่องวิกฤตต่างๆที่เข้ามาในประเทศไทยดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องใช้การทูตเชิงรุกในการแก้ไขปัญหาที่เข้ามาสู่ประเทศไทยการทูตเชิงรุกนี้ที่ทัพพรรคพลวัตเราพูดไว้ก็คือการทูตแบบการแทรกแซงอย่างสร้างสรรค์อันนี้สำคัญครับถ้าเราสามารถมีการแทรกแซงอย่างสร้างสรรค์ได้จะทำให้เราสามารถแก้ไขปัญหาได้การทูตแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกันเกี่ยวกับชายขอบก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวคนเรื่องเกี่ยวแรงงานต่างๆที่เราจำเป็นครับที่ต้องใช้เวลาในการที่ดูแลพี่น้องประชาชนคนไทยมากกว่าครึ่งหนึ่งของประชากรของประเทศไทยก็คือ30กว่าล้านคนเราต้องดูแลแรงงานนอกระบบอันนี้ให้สามารถเข้ามาได้ดังนั้นเนี่ยเขาจะต้องได้รับการรับรองเขาต้องการคุ้มครองและต้องได้รับการรวมกลุ่มกันเพราะฉะนั้นนี่คือนโยบายเรือธงของพวกเราครับพรรคพลวัตครับ